ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Triumph กันบ้างนั่นก็คือเรื่องของพี่ใหญ่สุดจากรถมอเตอร์ไซค์ตระกูล Naked Bike ราชา สาม สูบเรียงอย่างเจ้า Speed Triple ที่ล่าสุดครับหลังจากที่มันได้ปล่อยให้รุ่นน้องนั่นก็คือตัว Street Triple เจ็ดหกห้า ได้รับการปรับโฉมแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปตั้งแต่ปลายปีก่อนในช่วงเร็วๆนี้ครับก็ดูเหมือนว่าจะใกล้ได้เวลาเสียทีที่ตัว Speed Triple จะได้รับการปรับโฉมบ้างเพราะล่าสุดครับได้มีสื่อตาดีหรือที่เราเรียกเรียกกันว่าเหล่าช่างภาพปาปารัสซี่ได้เก็บภาพตัวรถ Speed Triple รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นตัว prototype เอาไว้ได้ซึ่งจากการสังเกตตัวรถจากภาพในเบื้องต้นนะครับเราก็พบว่าตัวรถ Speed Triple รุ่นใหม่นี้จะได้รับการปรับโฉมแบบ All New ใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชิ้นแฟริงเปลือกนอกชุดโคมไฟหน้าที่ดูมีความแหลมเพรียวและดุดันกว่าเดิมซึ่งอันที่จริงก็มีหน้าตาที่เหมือนกับของ Street Triple เจ็ดหกห้า ตัวล่าสุดแม้แต่ชุดล้อหน้าหลังเองก็ไม่เหมือนเดิมขณะที่ตัวระบบเบรกหน้าหลังก็จะยังคงใช้ชุดคาลิปเปอร์จาก Brembo แต่ได้มีการเปลี่ยนตัวคาลิปเปอร์หน้าใหม่ให้เป็นรุ่น Stylema ที่เป็น Radial Mount Caliper แบบ monoblock ตัวท็อปสุดสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ production ในปัจจุบันส่วนชุดระบบกันสะเทือนเองก็ได้มีการเปลี่ยนไปใช้ของ Öhlins ที่มีกระบอกสีทองไม่ใช่กระบอกสีดำเหมือนในตัว Speed Triple รุ่นปัจจุบันนอกจากนี้ครับในส่วนของชุดเฟรมแม้จะยังคงเป็นแบบท่อนเหล็กเชื่อมต่อกันเป็นแนวยาวตั้งแต่แกนคอจนถึงจุดเชื่อมต่อ subframe เหมือนเดิมกับตัวปัจจุบันแต่ถ้าสังเกตกันให้ดีๆก็จะพบว่าตำแหน่งจุดยึดต่างๆที่ปรากฏอยู่บนชุดเฟรมนั้นมีการปรับเปลี่ยนไปจากตัว Speed Triple รุ่นปี สองพันยี่สิบ อยู่พอสมควรและจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือเครื่องยนต์ของมันครับที่ได้มีการเปลี่ยน layout การจัดวางตำแหน่งชุดคลัตช์และเกียร์ใหม่ให้ขยับเข้ามาติดกับแนวเสื้อสูบมากขึ้นซึ่งนั่นจึงมีความเป็นไปได้สูงมากหรือเอาจริงๆก็คือเครื่องยนต์ของตัว Speed Triple รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะต้องเป็นบล็อกใหม่หมดจดแน่นอนไม่ใช่บล็อกเดิมที่ถูกนำมาปรับจูนใหม่เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร ไฟว์ แถมตัวเครื่องยนต์บล็อกใหม่ของ Speed Triple ที่ว่านี้หลายๆสื่อในยุโรปก็ต่างคาดการณ์เช่นกันครับว่ามันจะต้องเป็นบล็อก สาม สูบเรียงที่มีขนาดความจุใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คืออาจจะอยู่ในช่วงราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี จากเดิมที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ ซีซี ส่วนแรงม้าที่ได้ก็คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อย แปดสิบ ตัว ซึ่งอาจจะยังดูไม่สูงเท่าไหร่นักถ้าเทียบกับ สอง เรือธง Naked Bike ในปัจจุบันอย่าง Ducati Street Fighter วี โฟร์ และ เอ็ม วี Agusta Brutale พัน อาร์ อาร์ ที่ต่างก็ล้วนถูกเคลมแรงม้าตอนออกโรงงานมากันไม่ต่ำกว่า สองร้อย ตัวทั้งสิ้น แต่ทว่าด้วยความที่มันเป็นเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง ดังนั้นจุดเด่นจริงๆของมันจึงน่าจะไปอยู่ที่แรงบิดสูงสุด ที่สามารถเรียกให้ติดมือได้ง่ายตั้งแต่รอบต่ำถึงรอบกลางมากกว่า ด้านกำหนดเวลาเปิดตัวของ สองพันยี่สิบเอ็ด Triumph Speed Triple คันใหม่นี้ ยังไงก็น่าจะต้องมีการเปิดตัวภายในช่วงปลายปีนี้แน่นอนครับ จะติดก็แค่เพียงว่างาน Intermot สองพันยี่สิบ และงาน EICMA Show สองพันยี่สิบ ที่ถือเป็นงานมหกรรมรถมอเตอร์ไซค์ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบัน ต่างก็ถูกผู้จัดประกาศยกเลิกไปเพราะพิษโควิด สิบเก้า แล้วทั้งสิ้น ดังนั้นเราจึงไม่สามารถระบุเวลาที่แน่ชัดได้เลยครับว่ามันจะถูกเปิดตัวในช่วงไหนของปลายปีนี้ อาจจะเป็นเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน หรือเดือนธันวาคมก็ได้ ซึ่งเรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดติดตาม YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following พร้อมกด See First Fan Page Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปอีกเช่นเคย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ